สวัสดีค่ะทุกคน พบกับ Patoomrat Story นะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวที่สวนน้ำเดอะรีสอร์ท วอเตอร์พาร์คที่สวนผึ้งค่ะ สวนน้ำเดอะรีสอร์ทนี่นะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับครอบครัวนะคะ มีสไลเดอร์มากมาย มีสระน้ำตื้นขนาดใหญ่ และมีเครื่องเล่นสีสันสดใสนะคะ ไฮไลท์คือเหมาะสำหรับเด็กค่ะ The Resort Water Park นี่นะคะ เป็นสวนน้ำแห่งแรกแห่งเดียวในสวนผึ้งเลยค่ะ โอบล้อมไปด้วยภูเขา บนพื้นที่ที่รายล้อมไปด้วยธรรมชาติ และบรรยากาศอันแสนบริสุทธิ์ค่ะ เราจอดรถแล้วเราก็เดินต่อไปนะคะ เดินต่อไปที่นี่เลยค่ะนะคะ เป็นทางเข้านะคะ พอเข้าไปแล้วเราก็เลี้ยวซ้าย เราจะเจอที่จำหน่ายตั๋วค่ะ นี่นะคะทางเข้า สวนน้ำสวนสนุกนะคะ เดินเข้าไปเลยค่ะ
นั่งกับน้องดูน้องไป
ค่าบริการนะคะ ผู้ใหญ่ 140 บาท ของเด็ก 100 บาทค่ะ ที่นี่เปิดบริการนะคะ เวลาทำการวันจันทร์ถึงวันศุกร์นี่ก็เปิดเวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาค่ะ ส่วนวันหยุดเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ ก็เปิดบริการตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ก็จะมีร้านอาหารเรียงรายไปเลยนะคะ หลายร้านเลยค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำให้นะคะ พอเพียงนะคะห้องน้ำส่วนการช่วยเหลือพิเศษก็มีนะคะ ก็มีทางเข้าสำหรับรถเข็นด้วยค่ะ มีที่จอดรถที่เก้าอี้รถเข็นสามารถใช้ได้ แล้วก็มีห้องน้ำรองรับเก้าอี้รถเข็นด้วยค่ะ พอเราเดินเข้ามาข้างในนะคะ เราก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามเลยนะคะ ใครชอบถ่ายรูปก็ถ่ายได้เลยค่ะ หรือใครจะเลี้ยวไปทางซ้ายก็ไปดูฟาร์มม้าแคระหรือสัตว์อื่นๆนะคะ แต่เราเข้าไปด้านในก่อนค่ะ พอเราเดินมาด้านนี้นะคะ เราก็เห็นที่เขาโชว์ไว้นี่นะคะ เป็นรูปหุ่นนะคะ ที่เขาทำจากเหล็กค่ะมาร้อยต่อๆกันนะคะ เป็นพ็อปนะคะ ใครจะถ่ายรูปหรือใครจะชมก็ได้นะคะ เด็กๆชอบมากเลยค่ะ เป็นหุ่นนี่ค่ะ เป็นรูปต่างๆ เราก็เดินชมหุ่นตรงนี้สักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปด้านในค่ะ เพื่อจะไปเล่นน้ำกันนะคะ ใครที่ต้องการเล่นน้ำนะคะ ถ้าไม่มีชุดว่ายน้ำมาเขามีให้เช่าค่ะ ราคาเช่าไม่แพงนะคะสำหรับผู้ชายนะคะ ค่าเช่ากางเกงว่ายน้ำเนี่ยใส่ว่ายน้ำเนี่ย40 บาทมัดจำ100ค่ะสำหรับผู้หญิงนะคะ ค่าเช่าชุดว่ายน้ำ60 บาทมัดจำ200ค่ะ ส่วนห่วงยางนะคะ ก็ค่าเช่า 30 บาทมัดจำแค่ 70 บาทค่ะ พอเราเล่นน้ำเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำชุดมาคืน เราก็ได้เงินมัดจำคืนค่ะ ภายในนี้โดดเด่นนะคะ นี่เป็นปราสาทนะที่สวยงามค่ะ สุดเก๋มากค่ะ ให้ความรู้สึกดุจเป็นเจ้าหญิงในนิยายเลยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็เดินชมปราสาทนะคะ แล้วก็ชมสระน้ำและเห็นวิวภูเขานะคะ ใกล้ๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็มีสระน้ำนะคะ ทั้งสระน้ำตื้นสำหรับเด็ก แล้วก็สระน้ำขนาดใหญ่สำหรับผู้ใหญ่มีสไลเดอร์เนี่ยค่ะ ที่ว่าสไลเดอร์คดเคี้ยวนะคะ ตรงนี้นะคะ มีหลายจุดค่ะ นี่ผู้ใหญ่ก็ขึ้นไปนะคะ หรือเด็กโตก็สามารถขึ้นไปเล่นได้ค่ะ สไลเดอร์นะคะ ในนี้นะคะ มีสระว่ายน้ำหลายขนาด เหมาะสำหรับเด็กก็มี เหมาะสำหรับผู้ใหญ่ก็มีนะคะ สไลเดอร์อีกมากมายค่ะ เลือกเล่นได้ตามใจชอบเลยค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ในปราสาทนั้นนะคะ ก็ยังเป็นบ้านพักนะคะ มีบ้านพักให้คนเข้าไปพัก ให้อารมณ์เหมือนเจ้าหญิงค่ะ แล้วก็มีบ้านพักที่เป็นหลังสไตล์วินเทจอีกค่ะ ไปชมกันต่อนะคะ ตอนนี้เราก็จะขึ้นบันไดไปค่ะ เพื่อจะไปยังทะเลเทียมนะคะ เป็นสระน้ำที่เป็นคลื่นทะเลเทียมค่ะ ตอนนี้เราก็เดินนะคะ เหมือนคล้ายๆอุโมงค์ค่ะ ทางเดิน เดินไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงสระน้ำคลื่นทะเลเทียมแล้วค่ะ เสียงเพลงสนุกสนานนะคะ แต่เราก็ต้องปิดเสียงค่ะ ช่วงนี้มันอากาศร้อนมาก คนมาเล่นน้ำกันเยอะมากเลยค่ะ มาเล่นน้ำที่คลื่นทะเลเทียมด้วยกันก่อนนะคะ ทุกคน ดับร้อนค่ะ เดี๋ยวเราก็จะลงสระน้ำนี้ด้วยค่ะ คลื่นทะเลเทียมแรงมาก ยิ่งคนเยอะนะคะ เขาก็เปิดเพลงดัง คลื่นก็แรงมากๆเลยค่ะ สนุกสุดชิลกันไปเลยค่ะ การที่เราลงเล่นน้ำที่คลื่นทะเลเทียมตรงนี้นะคะ เขาห้ามสวมชุดธรรมดาลงสระว่ายน้ำโดยเด็ดขาดค่ะ เพราะถ้าสวมลงไปนะคะ ฝ่าฝืนก็เสียค่าปรับ 500 บาทค่ะ ตอนนี้ก็เป็นป้ายนะคะ เป็นป้ายที่บอกว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีที่เช่าชุดอีก ด้านในนี่มีที่เช่าชุดอีกนะคะ มีสวนน้ำพุ มีอะไรเยอะแยะเลยค่ะ มีสไลเดอร์ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ การเล่นน้ำที่นี่นะคะ เขาไม่ได้จำกัดเวลาว่าเราต้องเล่นได้แค่กี่ชั่วโมงนะคะ เราเล่นได้เต็มอิ่มเลยค่ะ เพียงแต่ว่าไม่เกินเวลาที่เขาปิดบริการนะคะ ตอนนี้เราก็เล่นน้ำเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินต่อไปนะคะ เดินไปดูว่าเขามีอะไรบ้าง นี่เราเดินมาทางนี้ค่ะ เดินไปยังถ้ำผีสิงค่ะ นี่เห็นไหมคะ อ้าปากลิ้นแดงเลยค่ะ ถ้ำผีสิงนี่นะคะ เราดูแต่ภายนอกค่ะ เราไม่กล้าเข้าภายในค่ะ เพราะเรากลัวนะคะ เพราะเวลามันเย็นแล้วค่ะ นี่นะคะ เนี่ยดูหน้าตาถ้ำผีสิงค่ะ ใครที่ชอบความตื่นเต้นหวาดเสียวก็เข้าไปได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เข้าไปทางนี้ค่ะ เดี๋ยวทุกคนตามไปนะคะ เราจะพาทุกคนไปดูส่วนอื่นๆอีกค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นทางเข้าเมืองลับแลค่ะ ลับแลแล้วก็บ้านผีสิงค่ะ ตรงที่เราผ่านมาเมื่อกี้นี้เป็นถ้ำผีสิงนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นเมืองลับแลค่ะ แล้วก็มีบ้านผีสิงด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปทางนี้ค่ะ ทางไปทะเลเดือดค่ะ ไปค่ะ ไปดูว่าทะเลเดือดอย่างไรค่ะ เราก็เดินลอดซุ้มไปนะคะ เป็นสะพานที่สวยงามเลยค่ะ ตรงนี้เป็นมุมถ่ายรูปได้นะคะ ใครสายถ่ายรูปก็ถ่ายตรงนี้ได้ค่ะ ตอนนี้เรามองเห็นเรือโจรสลัดค่ะ ทำให้อย่างสวยเลยนะคะ ต้องแวะเข้าไปชมหน่อยค่ะ นี่ค่ะ สมอใหญ่ๆกันเลย มองไปทางไหนก็สวยหมดนะคะ ตอนนี้เรากำลังไปที่ฟอนเทนแลนด์ค่ะ ซุ้มเข้านี่ก็สวยเลย เหมือนสวนสนุก ทั้งภายในสวนน้ำเองและทั้งวิวธรรมชาติสวยไปหมดเลยค่ะ มองว่าทางไหนนี่สบายตาไปหมดเลยนะคะ สวยงาม ในนี้ก็มีสไลเดอร์อีกนะคะ เนี่ยมีคนเล่นอยู่ค่ะ แต่ตอนนี้เวลาก็ค่อนข้างจะเย็นแล้วค่ะ ก็คนจะเหลือน้อยแล้ว มีสไลเดอร์ แล้วก็มีอะไรตามไปดูกันนะคะ มีอะไรอีกข้างในนี้ ในนี้เป็นในสุดเลยค่ะ เราก็มาเจอ Splash Fun ค่ะ คืออะไรเดี๋ยวมาดูกันค่ะ อ๋อ ตรงนี้เป็นสวนน้ำพุค่ะ ที่เรียกว่า ทะเลเดือดนะคะ ด้านนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Patoomrat Story ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนด้วยภาพเปียกปอนมากเลยค่ะ เราเล่นน้ำเสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนชุดนะคะ เพื่อจะเดินทางกลับบ้าน ตอนนี้เราก็เดินผ่านโซนร้านอาหารค่ะ มีร้านอาหารมากมายหลากหลายให้เลือกทานค่ะ แต่ตอนนี้บางร้านก็เริ่มปิดแล้วนะคะ เพราะว่าเวลาเย็นแล้วค่ะ บางร้านก็ยังเปิดอยู่ค่ะ เราก็เดินชมร้านอาหารไปนะคะ ต่อจากร้านอาหารก็มีร้านขายของเล่น นี่นะคะ ของเล่นของใช้ของฝากนะคะ มีหมวก มี หลายอย่างเลยค่ะ มีเสื้อ มีร้านเสื้อผ้าหลายร้านเลยค่ะ เสื้อผ้าที่ใส่ ง่ายๆค่ะ สะดวกสะดวกใครที่เอาเสื้อผ้าไปไม่พอนะคะ สามารถมาซื้อได้ที่นี่เลยค่ะ นี่ก็เป็นร้านของเล่นสำหรับเด็กๆ ไม่มีอะไรเหรอ
เก็บหมดแล้ว
อ๋อเขาเก็บหมดแล้ว
เก็บหมดแล้วสัตว์
อ๋อนี่ไงมีนกอะไรอะนกกระจอกเทศ ปิดแล้ว
ครับอีก10 นาทีพี่แล้วครับ
อีก10 นาที ไม่เห็นม้าแคระแล้วเนาะ
เก็บหมดแล้วครับ
อ๋อเขาเก็บ โอเค